สวัสดีครับ สวัสดีอีกครั้งครับเพื่อนๆ พบกับโด่งเช่นเคยนะครับ วันนี้เราอยู่กันที่จังหวัดแพร่ครับ และวันนี้จะพาเพื่อนๆทุกคนนะครับ เที่ยวหมู่บ้านกลางป่าของจังหวัดแพร่ครับ ที่นี่เขาเรียกว่าบ้านนาตองครับ วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆทุกคนนะครับ วิ่งลัดเลาะขึ้นสู่ภูเขาและเข้าสู่หมู่บ้านกลางป่าที่เขาบอกว่ามีทั้งป่าไม้และก็ลำธารที่สวยงามครับ เพราะฉะนั้นทริปนี้ ไปดูเส้นทางการท่องเที่ยวบ้านนาตองจังหวัดแพร่ครับ ไปครับ วันนี้เราจะไปชมเส้นทางท่องเที่ยวบ้านนาตองจังหวัดแพร่กันครับ เราจะออกจากจังหวัดแพร่นะครับ มุ่งหน้าไปทางทิศตะวันออกเฉียงใต้นะครับ การเดินทางท่องเที่ยวในเส้นทางนี้เนี่ยออกจากจังหวัดแพร่ได้2เส้นทางนะครับ เราจะเห็นว่าเป็นเส้นทางสีน้ำเงินด้านล่างตรงนี้ และสีเทาด้านบนนะครับ แต่ทั้ง2เส้นทางที่เดินทางออกจากจังหวัดแพร่เนี่ยจะมาบรรจบกันที่จุดนี้ครับ วัดพระธาตุช่อแฮ เพราะฉะนั้นวันนี้นะครับโด่งจะพาเพื่อนทุกคนชมเส้นทางจากวัดพระธาตุช่อแฮนะครับ มุ่งหน้าด้วยถนนหมายเลข 1022 ตรงนี้นะครับ เราจะตาม 1022 ไปเรื่อยๆ เพื่อนๆจะเห็นว่า 1022 เนี่ยเป็นเส้นทางที่คดเคี้ยว แล้วก็มีขึ้นเขาลงเขาอยู่ตลอดเวลาเลยนะครับ และที่สำคัญเส้นทางนี้เนี่ยเต็มไปด้วยป่าไม้จริงๆครับ เนื่องจากว่าเราจะเห็นว่าเป็นเส้นทางที่ถ้าดูจาก Google Map เนี่ยโอ้โห ป่าไม้เนี่ยเขียวขจีจริงๆนะครับ และจาก 1022 นะครับ เราจะเลี้ยวขวาในเส้นทางจุดนี้นะครับ พอเราเลี้ยวขวาที่แยกตรงนี้เนี่ยโด่งไม่แน่ใจแล้วครับว่าเส้นทางตรงนี้เป็นหมายเลขอะไรนะครับ เราต้องไปดูที่หน้างานอีกทีว่าเป็นถนนหมายเลขอะไร เนื่องจากว่าพอเราซูมเอาออกมานะครับ เราไม่เห็นเลขถนนในเส้นทางนี้นะครับ แต่ว่าเส้นทางนี้จะพาเรามุ่งหน้านะครับ สู่ตรงนี้ครับ บ้านนาตอง เพื่อนๆจะเห็นเลยนะครับว่าถ้าดูจาก Google Map หมู่บ้านนี้คือเป็นสุดถนนนะครับ เข้าออกทางเดียว และเป็นหมู่บ้านกลางป่าเลยครับ และที่สำคัญเขาบอกว่าหมู่บ้านนี้มีทั้งป่าไม้ที่สวยงาม และก็มีลำธารกลางหมู่บ้านที่สวยงามด้วยครับ เพราะฉะนั้นวันนี้จะได้เห็นเส้นทางท่องเที่ยวบ้านนาตองจังหวัดแพร่พร้อมกันครับ ไปครับ และก่อนเดินทางออกจากจุดนี้นะครับ อย่างแรกที่เรามาถึงจังหวัดแพร่ก็ต้องมาไหว้พระขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับ ที่วัดพระธาตุช่อแฮนะครับ และตอนนี้นะครับเราก็จะเดินทางออกจากพระธาตุช่อแฮนะครับ แล้วก็เลี้ยวขวาเข้าสู่ถนนหมายเลข 1022 นะครับ และจากจุดนี้นะครับ 1022
เลี้ยวขวาเข้าสู่ถนนหมายเลข 1022
ที่ออกจากวัดพระธาตุช่อแฮก็คือจุดเริ่มต้นของการเดินทางเข้าสู่หมู่บ้าน กลางป่าของจังหวัดแพร่ครับ
มุ่งหน้าทางตะวันตกไปตามถนนหมายเลข1022เข้าสู่ถนนช่อแฮ
หลังจากที่เราเดินทางออกจากพระธาตุช่อแฮมาแค่ไม่กี่กิโลนะครับ เราก็จะพบกับธรรมชาติด้านซ้ายด้านขวาที่เริ่มจะแน่นๆสวยงามเลยนะครับ แล้วก็ฝั่งขวามือเนี่ยจะเป็นริมธาร การเดินทางออกมาสู่เส้นทางนี้นะครับ ใครที่ชอบคาเฟ่ริมธารน้ำสวยๆนะครับ ขวามือในริมถนนในภาพตอนนี้มีหลายจุดเลยนะครับ แล้วก็มีทั้งร้านอาหารนะครับ ร้านเครื่องดื่มที่สามารถนั่งชิลๆริมน้ำเอาเท้าเนี่ยแบบนั่งอยู่บนน้ำได้เลยนะครับ แล้วก็เอาเท้าแบบวางบนน้ำได้เลยนะฮะ แล้วก็จะมีโฮมสเตย์นะครับ มีรีสอร์ทอยู่ขวามือตรงนี้เลยนะครับ มีหลายจุดเลย ถ้าใครที่อยากมาเที่ยวทานข้าวพักผ่อนจิบกาแฟหรือมานอนโฮมสเตย์นะครับ แค่ออกจากพระธาตุช่อแฮแค่ไม่กี่กิโลนะครับ เพื่อนๆก็จะเห็นร้านอาหารร้านกาแฟนะครับ อยู่ด้านขวามือของถนนตรงนี้เพราะว่าขวามือตรงนี้เป็นริมธารน้ำนะครับเพื่อนๆ พอเริ่มเข้ามาได้อีกสักพักหนึ่งเราจะเห็นเลยว่าป่าไม้เยอะจริงๆนะครับเหมือนที่เราดูใน Google Map เลยนะครับ ป่าไม้ด้านซ้ายด้านขวาเนี่ยค่อนข้างที่จะอุดมสมบูรณ์แล้วก็เขียวขจีตลอดทางเลยครับเพื่อนๆเส้นทางเนี่ยวิ่งลัดเลาะตามร่องเขานะครับตอนนี้เราอยู่ที่ร่องเขาแล้วก็จะมีภูเขาอยู่ด้านหน้าแล้วก็ด้านซ้ายแล้วก็ด้านขวามืออยู่แทบตลอดเวลาเลยนะครับ โหเส้นทางดูเป็นธรรมชาติมากแต่ต้องบอกว่าความคดเคี้ยวเนี่ยไม่แพ้ที่ใดแน่นอนครับ แต่ถ้าพูดถึงเรื่องของความสูงชันนะครับตอนนี้เรายังไม่พบความสูงชันในเส้นทางนะครับเราพบแต่ความคดเคี้ยวแล้วก็เนี่ยครับร้านอาหารนะครับร้านกาแฟสวยๆนั่งริมน้ำชิลๆบรรยากาศดีๆโอ้โหมีหลายร้านเลยครับเพื่อนๆใครที่มาเมืองแพร่เนี่ยเส้นทางนี้เป็นอีกเส้นทางหนึ่งที่น่าสนใจไม่เบาจริงๆครับ มีช่วงหนึ่งนะครับที่เขากำลังปรับปรุงเส้นทางผมไม่แน่ใจว่าการปรับปรุงเส้นทางด้านหน้าจะเป็นยังไงนะเพราะว่าซ้ายมือตรงเนี้ยเป็นช่วงที่คิดว่าน่าจะมีดินสไลด์อย่างรุนแรงนะครับ หลายจุดเขาเลยต้องปรับปรุง เพราะว่าด้านขวาเนี่ยจะเป็น ริมธารน้ำนะครับ น้ำเขาจะไหลจากฝั่งซ้ายมา ตรงนี้เขาก็พยายามขุดนะครับเพื่อให้น้ำมันไหลผ่าน เพื่อทำให้เส้นทางเนี่ยในอนาคตแบบไม่มีดินสไลด์แล้วก็เส้นทางจะถูกกัดกร่อนน้อยลงนะครับ ก็ดีนะครับมีการปรับปรุงทางแบบนี้แต่ว่า ถ้าเราขับรถมาเจอช่วงที่ปรับปรุงทางแบบนี้แล้วถ้าเจอทาง เป็นทางสูงชันเนี่ยก็ค่อนข้างอันตรายนะครับแต่ว่าณจุดนี้เป็นเส้นทางที่ไม่มีความสูงชันนะครับเพราะฉะนั้นก็ เราจะเจอกับเส้นทางที่แค่ไม่ค่อยเรียบนะครับแล้วก็มีเครื่องไม้เครื่องมือของการกำลังปรับปรุงเส้นทางก็เป็นช่วงสั้นๆแค่เมื่อสักครู่นะครับ แล้วก็ด้านหน้าเราก็กลับมาสู่ถนนคอนกรีตเช่นเคยแล้วครับ อย่างที่บอกครับ โอ้โหเส้นทางเนี่ยเป็นเส้นทางที่ค่อนข้างที่จะคดเคี้ยวเลยครับแล้วตอนนี้เนี่ยเส้นทางก็เหมือนจะมีการขึ้นเขาชันเล็กน้อยนะครับ เราจะเห็นว่าด้วยความลื่นของเส้นทางเนี่ยจนทำให้หลายๆช่วงต้องมีการ เอาเหมือนแถบสีแดงพวกนี้มาทำไว้เพื่อกันลื่นบนถนนนะครับ วันนี้เป็นวันที่ฝนตก เพราะฉะนั้นเราจะเห็นน้ำไหลผ่านถนนแบบนี้นะครับเป็นช่วงๆเลยซึ่งเขาจะพาดินลงมาในลักษณะแบบนี้หลายๆช่วงจะลื่นเป็นพิเศษนะครับเพราะฉะนั้นเพื่อนๆทุกคนที่เดินทางในช่วงที่ฝนตกในการขึ้นเขาแล้วก็ขับรถในเส้นทางที่คดเคี้ยวแบบนี้นะครับก็อย่าลืมลดความเร็วลงแล้วก็เพิ่มความระมัดระวังนะครับเพราะว่าเราคือนักท่องเที่ยวเราไม่ใช่นักแข่งรถนะครับเพราะฉะนั้นการเดินทางให้ปลอดภัยถึงปลายทางสำคัญที่สุดเลยครับ ผมว่าความสวยงามของเส้นทางนี้เกิดขึ้นเพราะว่าเนี่ยครับเป็นเส้นทางที่เราต้องผ่านน้ำตกเชิงทองเข้าไปครับ ซึ่งหมู่บ้านเนี้ยต้องบอกว่าเขาอยู่กลางเขาจริงๆนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวเราแจ้งเจ้าหน้าที่นิดนึงนะครับ
สวัสดีค่ะไปหมู่บ้านนาตองค่ะ
บ้านนาตองครับพี่ เคยไปครับ
ช่วงนี้ฝนตกมีปัญหาอะไรหรือเปล่าคะ
โอเค
ไม่มีอะไร อ๋อโอเคถนนก็ไปได้ปกติ
อ๋อ ได้ครับได้ครับขอบคุณนะครับ
ได้ค่ะขอบคุณค่ะ
ตรงนี้ก็มีการปรับปรุงนะครับ เจ้าที่เขาก็จะถามนะครับเนื่องจากว่า เราจะผ่านจุดนี้ไปนะครับจุดนี้ก็มีลานกางเต็นท์นะครับใครที่อยากกางเต็นท์ที่ตรงนี้ก็มีลานกางเต็นท์ให้นะครับ เราจะผ่านจุดเนี้ยหมู่บ้านนี้เหมือนเป็นหมู่บ้านที่อยู่กลางเขาจริงๆนะครับเข้าออกได้ทางเดียวเลยนะครับแล้วก็อยู่กลางหุบเขาของจังหวัดแพร่เลยครับเพื่อนๆเดี๋ยววันนี้ได้เห็นพร้อมกันแน่นอนครับติดตามนั่งรถไปด้วยกันนะครับ หลังจากที่เราพ้นน้ำตกมาสักพักนะครับเส้นทางจะเริ่มเป็นเส้นทางขึ้นเขาขึ้นมาแล้ว มีความชันเพิ่มขึ้นเล็กน้อย ตรงนี้อันตรายนะครับเป็นทางที่ น้ำเขากัดเซาะจนถนนขาดไปเลนหนึ่งนะครับฝั่งซ้ายตรงนี้ ใครที่จะมาเที่ยวก็ระมัดระวังกันหน่อยนะครับ แล้วก็เข้าสู่เส้นทางที่ เป็นเส้นทางคดเคี้ยวเช่นเคยนะครับ ต้นหญ้าสองข้างทางเนี่ยต้องบอกว่าโอ้โหเบียดขอบถนนขึ้นมาโชว์ตัวกันเยอะแยะจริงๆนะครับเนื่องจากว่าเป็นช่วงฤดูฝนนะครับ ตอนนี้ที่เรามองขึ้นไปบนยอดเขาเราก็เห็นหมอกนะครับมีลอยโชว์ตัวอยู่บนยอดเขาแบบบางๆสวยๆนะครับเพื่อนๆตอนนี้เส้นทางก็เริ่มขึ้นเขาชันขึ้นไปเรื่อยๆแล้วนะครับ สำหรับเพื่อนๆนะครับที่จะเดินทางท่องเที่ยวในเส้นทางนี้ก็คือหมู่บ้านนาตองนะครับจะใช้เวลาโดยเฉลี่ยออกจากจุดที่เป็นวัดพระธาตุช่อแฮนะครับประมาณแค่40นาทีเท่านั้นนะครับลักษณะเส้นทางก็เป็นเส้นทางที่เพื่อนๆกำลังเห็นณปัจจุบันตอนนี้นะครับ ตอนนี้ยิ่งเข้ามานะครับป่าไม้ยิ่งแบบสวยมากนะครับมีดินสไลด์บ้างนะครับ ตอนนี้ป่าไม้แน่นจริงๆครับแน่นจนผมรู้สึกว่าถนนเนี่ยแคบมากๆเลยนะครับ การขับรถสวนกันในเส้นทางนี้ค่อนข้างที่จะอันตรายเพราะว่าไหลทางด้านซ้ายด้านขวาเนี่ยเรามองไม่เห็นจริงๆนะครับเนื่องจากว่ามีต้นหญ้าเนี่ยขึ้นมาบังเพราะฉะนั้นเราไม่รู้เลยว่าไหลทางเนี่ยเขาจะลึกขนาดไหนแล้วก็ตามขอบทางนะครับจะมีเสาปูนเนี่ยซึ่งเสาปูนหลายๆต้นก็ถูกบดบังด้วยต้นหญ้านะครับ เพราะฉะนั้นถ้าใครที่คิดจะหลบกันลงไปครับระวังดีๆเพราะว่าบางทีหลบลงไปอาจจะเอ๋กับเสาปูนแบบนี้นะครับที่เขาโผล่หัวดองแดงดองแดงอยู่นะฮะ
400 เมตรเลี้ยวขวา
โอ้โหตอนที่หญ้าด้านซ้ายด้านขวาที่โชว์ตัวแข็งกันเลยครับแล้วกิ่งไม้เขาก็ยื่นมาในถนนค่อนข้างเยอะนะครับถ้าเราดูจากภาพตอนนี้ แต่ถ้าใครที่เป็นสายธรรมชาติแล้วก็ชอบต้นไม้นะครับผมว่าขับรถในเส้นทางเนี้ยโอ้โหโอเคเลยครับแต่ว่าไม่แนะนำให้มากลางคืนนะครับสำหรับคนที่ไม่เคยชินทาง ผมว่าถ้าขับรถในเส้นทางแบบนี้เวลากลางคืนเนี่ย ค่อนข้างที่จะน่ากลัวนะครับเพราะว่าณเวลานี้แม้แต่กลางวันก็ค่อนข้างเปลี่ยวเลยครับเพื่อนๆนี่เราเห็นป้ายนะครับขวามือ บ้านนาตองนะครับ และตรงนี้นี่แหละครับที่เราเลี้ยวออกจากถนนหมายเลขที่โด่งบอกไว้นะครับตอนนี้เราจะเลี้ยวขวา ผมไม่แน่ใจว่าพอเลี้ยวขวาเนี่ยเป็นถนนหมายเลขอะไรนะครับ ไม่มีป้ายถนนนะครับว่าหมายเลขอะไรแต่ว่าตอนนี้ที่เราเลี้ยวขวามาเนี่ยเราจะเห็นเลยนะครับว่าเส้นทางเล็กมากนะครับเพื่อนๆ เส้นทางแบบเล็กมากจริงๆตอนนี้ รถโด่งขับอยู่ที่เลนกลางนะครับ ซึ่งด้านซ้ายด้านขวาเหลือแค่นิดเดียวเองครับ การขับลงเขาให้ปลอดภัยก็ ตอนนี้ทางชันนะครับโด่งก็ลงที่เกียร์2บีบแตรนะครับเพราะว่าเราไม่แน่ใจว่ามีรถสวนมาหรือเปล่านะครับ ใกล้หมู่บ้านเต็มทีเส้นทางเล็กมากนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวเรามาดูกันว่าปลายทางนี้หมู่บ้านจะน่ารักขนาดไหนนะครับแล้วก็ความอุดมสมบูรณ์ความสวยงามของหมู่บ้านจะเป็นยังไงเนี่ย
100 เมตรเลี้ยวขวา
ติดตามกันไปต่อเรื่อยๆเลยนะครับเมื่อสักครู่โด่งเปิดกระจกเนี่ยด้านขวามือในภาพนี่คือริมธารน้ำเลยนะครับซึ่งเสียงน้ำไหลแบบเสียงดังมากๆเลยครับเพื่อนๆนั่นแปลว่าหมู่บ้านนี้นี่เต็มไปด้วยธรรมชาติจริงครับทั้งต้นไม้แล้วก็แหล่งน้ำนะครับ เช่นเคยการขับรถในเส้นทางแบบนี้นะครับแล้วเราไม่เห็นโค้งหรือว่าเรากลัวว่ารถจะสวนมาแล้วเราไม่เห็นก็ต้องเฉี่ยวชนกันนะครับก่อนที่จะเข้าโค้งก็ บีบแตรนะครับให้สัญญาณ รถที่จะสวนมาแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่อยากให้เพื่อนๆทำกันประจำก็คือ การขับรถในเส้นทางที่แคบแบบนี้ปิดเพลงนะครับแล้วก็ลดกระจกลงนิดนึงนะครับ เพื่อให้ได้ยินเสียง รถที่จะสวนมาเวลาที่เขาบีบแตรนะครับเราจะได้ยินเสียงรถที่สวนมาชัดขึ้นนะครับ การเปิดเพลงดังในการขับรถในเส้นทางแบบนี้จะทำให้เราอันตรายนะครับเนื่องจากรถที่สวนมาเขาจะ ส่งสัญญาณมาแล้วเราไม่ได้ยินนะครับเพื่อนๆ เนี่ยครับดูถนนหนทางนะครับว่า เส้นทางเนี่ย ความชุ่มชื้นในเส้นทางสูงมากๆครับเราจะเห็นหลายๆช่วงว่าเส้นทางนี่มีแบบเขาเรียกว่าอะไรฮะ ตะไคร่น้ำเนาะสีเขียวๆอะไรเงี้ยครับขึ้นแบบ หลายๆจุดเลยครับเพื่อนๆหลายๆช่วงเนี่ยเป็นเรื่องปกติมากนะครับถ้าช่วงฝนตกเนี่ยเราจะเห็นว่าเป็นช่วงที่มีดินสไลด์นะครับแล้วก็เขาจะพากิ่งไม้หล่นลงมาแบบนี้ฮะแต่ตรงจุดนี้ เขาน่าจะเคลียร์ทางเรียบร้อยแล้วแต่ว่าเราก็จะเห็นร่องรอยอยู่นะครับ นี่แสดงว่าฝนตกค่อนข้างที่จะหนักนะฮะเพราะว่าโด่งเห็นน้ำที่ไหลลงมาเนี่ยค่อนข้างจะแรงเลยครับเพื่อนๆ โอ้โหแต่ชอบมากเลยครับเส้นทางเข้าสู่หมู่บ้านนี้ ตอนนี้แดดเริ่มออกแล้ว ตอนแรกก็แอบหวั่นนะครับ การเดินทางในเส้นทางแบบนี้แล้วโอ้โหถ้าฝนตกไม่หยุดนะครับ เราจะรู้สึกว่าความอันตรายในเส้นทางมันเพิ่มมากขึ้น แต่ว่า วันนี้เหมือนทุกอย่างจะแบบเป็นใจครับ พอเราเริ่มขับเข้าสู่เส้นทางตรงนี้เนี่ย ฝนที่เคยตกก็หยุดสนิทเลยครับเพื่อนๆแล้วก็มีแดดส่องลงมาด้วยนะครับ นี่ด้านซ้ายมือนี่เป็นบ้านเรือนเขานะครับ ผมไม่แน่ใจว่าจุดนี้เขาจะทำเป็นจุดบริการนักท่องเที่ยวหรือเปล่า หรือว่าทำเป็นบ้านขึ้นมาเฉยๆนะครับ เราต้องรอดูแต่ว่าถ้าเป็นโฮมสเตย์ก็โอเคครับ เพราะว่าตรงนี้มันติดริมน้ำเราจะเห็นเลยว่าซ้ายมือเนี่ยเป็นริมน้ำนะฮะคือน้ำเนี่ยจะวิ่งผ่านด้านซ้ายบ้างด้านขวาบ้างนะครับ คือสลับกันไปนะครับ โอ้แต่ตอนนี้ชุ่มชื้นมากนะครับ เส้นทาง ป่าไม้นี่สุดๆเลยครับ นี่ซ้ายมือเห็นไหมครับ ในกล้องเราจะเห็นว่าตรงนี้เป็นริมธารน้ำนะครับ ยิ่งเข้าใกล้หมู่บ้านนะครับ ถนนยิ่งรู้สึกเหมือนเขาแคบลงเรื่อยๆนะครับ โอ้โห แล้วต้องบอกว่าถนนตรงนี้ทั้งแคบและลื่นเลยครับ ด้านซ้ายเนี่ย และด้านขวานะครับ ไม่มีเหล็กกั้นทางใด ๆนะครับ แล้วก็ถ้าพลาดลงไปคือ ตรงนี้คือเป็นริมธารน้ำขนาดใหญ่นะครับ ถ้าตกไปคือตกลงไปที่น้ำด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นเดินทางในเส้นทางนี้มีน้ำใจให้กันนะครับ เวลาหลบกันก็ ดูว่าใครที่หลบได้มากหลบได้น้อยนะครับ ก็ช่วยๆกัน เพราะว่าถ้าในอนาคตมีนักท่องเที่ยวเข้ามาเที่ยวที่นี่เยอะๆแล้วถนนเขาแคบแบบนี้เนี่ยการหลบกันแล้วไม่ยอมกันอ่ะ อีกคนนึงก็จะเป็นอุบัติเหตุที่รุนแรงนะครับ เพราะฉะนั้นการท่องเที่ยวในเส้นทางที่ค่อนข้างมีข้อจำกัดแบบนี้ สิ่งที่สำคัญคือการมีน้ำใจนะครับ แล้วก็แบ่งปันแล้วก็ยอมซึ่งกันและกันนะครับ ทุกคนจะได้เดินทางปลอดภัยนะครับเพื่อนๆ พอมาถึงจุดนี้โอ้นึกว่าจะเป็นลูกรังเลยครับไม่ครับ เป็นแค่จุดเดียวนะครับ โอเค โอ้โห ถนนแคบจริงๆครับเพื่อนๆ บางช่วงนะครับ ถนนเหลือเลนเดียวด้วยครับ จากเมื่อสักครู่ที่ผ่านมาถนนนะครับ ถูกดิน น่าจะไหลลงมาทับถมกันนะครับ แล้วก็ถนนเหลือเลนเดียว ช่วงนี้เป็นถนนคอนกรีตนะครับ เหมือนถนนเขาจะแบะๆตรงกลางแล้วก็มีหญ้าขึ้นด้วยฮะ แต่ที่สำคัญคือผมว่ามีรถใช้น้อยมากๆ เนื่องจากว่าเราจะเห็นว่ามีตะไคร่นะครับ แล้วก็เป็นพวกอะไรเขียวๆเนี่ยครับผมไม่แน่ใจว่าเขาเรียกว่าอะไรนะครับ ที่เวลาเขาขึ้นแล้วจะเขียวๆแล้วจะลื่นๆนะครับ เนี่ยขึ้นเต็มถนนเลยครับเพื่อนๆเห็นไหมฮะ โอ้โห แสดงว่ารถวิ่งสัญจรไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ แล้วก็ความชื้นในบริเวณจุดนี้เนี่ย มีความชื้นที่สูงมากๆ แล้วก็ต้องสูงตลอดเวลาด้วยนะครับ เส้นทางหลายช่วงเนี่ยโอ้โห แคบและไม่มี อย่าเรียกว่ามีหลายทางนะครับถนนจะเหลือแค่อย่างเงี้ยฮะเราเห็นว่าถนนเหลือเลนครึ่งอย่างเงี้ยครับแล้วก็ตรงนี้ก็คือเป็นถนนที่น้ำกัดเซาะนะครับ โหแล้วพอมองไปด้านซ้ายมือนี่ น้ำนี่อยู่ไกลเราพอสมควรเลยนะครับไม่ใช่แบบว่าถ้าพลาดลงไปไม่ใช่แบบหล่นลงไปนิดเดียวนะครับลึกพอสมควรเลยครับ เส้นทางเสียหายหลายช่วงมากๆคิดว่าน่าจะเป็นผลจาก ช่วงฤดูฝนนี้นะครับแต่หลังจากหมดฝนเนี่ยผมคิดว่าน่าจะมีการปรับปรุงแล้วก็ซ่อมแซมแน่นอนเพราะว่าเป็นธรรมชาติของหลายๆเส้นทางนะครับที่เดินทางเข้าสู่เส้นทางที่อยู่ตามเขานะครับ เนี่ยครับ บ้านนาตองนะครับตำบลช่อแฮอำเภอเมืองจังหวัดแพร่ครับ ตอนนี้เราเข้ามาถึงเขตของหมู่บ้านแล้วนะครับโอ้โห แคบไหมครับเพื่อนๆเส้นทางสุดๆเลยครับ หญ้าข้างทางนี้บีบตัวเข้ามาเต็มที่เลยครับ เราเริ่มเห็น หมู่บ้านแล้วครับเพื่อนๆเดี๋ยวเราจะนั่งรถชมวิวหมู่บ้านกันไปยาวๆเลยนะครับ ตอนนี้นะครับเราก็เดินทางมาถึงหมู่บ้านแล้วนะครับเขาบอกว่าที่เนี่ย บ้านนาตองเนี่ยมีอีกอย่างหนึ่งที่ถ้าเพื่อนๆได้เข้ามาเที่ยวนะครับต้องแวะดูเต่าปูรูครับซึ่งเป็นเต่าสายพันธุ์ที่ใกล้จะสูญพันธุ์เต็มทีในประเทศไทยนะครับเป็นเต่าหายากซึ่งในหมู่บ้านนี้มีนะครับแล้วเขาก็มี เลี้ยงไว้โชว์พวกเราด้วยนะครับ ตอนนี้เราเข้าถึงตัวหมู่บ้านแล้วนะครับแล้วก็ในหมู่บ้านเนี่ยก็จะมีโฮมสเตย์นะครับมีลานกางเต็นท์ เพื่อนๆก็ลองเลือกดูนะครับ ตรงนี้เป็นสถานีอนามัยนะครับ โอ้ผมรู้สึกว่าหมู่บ้านนี้เต็มไปด้วยต้นไม้จริงๆนะครับเนี่ย ต้นไม้เขาหนาแน่นเลยครับ จากข้อมูลเขาบอกมีอยู่ประมาณ100ครัวเรือนผมไม่แน่ใจข้อมูลนะครับอันนี้คือ search แล้วลองหาอ่านดูอะไรเงี้ยแต่ว่า ดูเหมือนบ้านเขาไม่เยอะนะฮะ บ้านคนอยู่อาศัยไม่เยอะเท่าไหร่ โอ้โหเนี่ยครับ ต้นไม้ต้นหญ้านี่ขึ้นกันเพียบเลยครับในหมู่บ้าน <laughs> คิดว่าเป็นหน้าฝนเขาก็เลยยังไม่ตัดนะครับ รอหลังจากหมดฝนแล้วเนี่ยเขาคิดว่าน่าจะมีการตัดหญ้า อ๋อตรงนี้เป็นศาลา มีโฮมสเตย์ด้านซ้ายมือนะครับขวามือนี่ก็เป็นโฮมสเตย์นะครับ นาตองอิงดอยโฮมสเตย์นี่ก็เป็นโฮมสเตย์ที่หนึ่งนะครับ ตรงนี้เป็นวัด แล้วก็ รู้สึกว่าแหล่งท่องเที่ยวน่าจะอยู่ตรงนี้นะครับอ๋อเนี่ยฮะเป็นที่จอดรถแล้วก็ไปดูโอ้รอบนี้น้ำเยอะมากเลยครับเพื่อนๆ เดี๋ยวเราไปชมวิวหมู่บ้านก่อนนะครับ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์และถูกใจฝากเพื่อนๆกดไลค์และกดติดตามให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ